วันนี้นะคะเพิ่งจะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำเผือกมันทอดกรอบรสปาปริก้ากับรสชีสค่ะ เดี๋ยวเพิ่งมีเทคนิคในการทำให้กรอบนานและที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมทำกันค่ะ เพิ่งจะเอาเผือกมานะคะ แล้วก็ปอกเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาด มันก็เหมือนกันค่ะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดนะคะจากนั้นนะคะเราเอามันนะคะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เผือกก็เหมือนกันค่ะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ความหมาความหนานะคะ ไม่ต้องหนามากหรือไม่ต้องบางจนเกินไปนะคะ ขนาดนี้เลยค่ะ เผือกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมของตัวแป้งชุบทอดกรอบนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เพิ่งจะใส่แป้งทอดกรอบลงไป แล้วก็แป้งข้าวเจ้าลงไป เติมเกลือลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เพิ่งจะใส่น้ำโซดาที่เย็นจัดนะคะ ย้ำว่าน้ำโซดาเย็นจัดนะคะ แป้งจะได้กรอบนานนะคะ แล้วผึ้งก็จะใส่น้ำปูนใสลงไปผสมแบบนี้นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ความข้นก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ต้องให้ข้นมากหรือเหลวจนเกินไป เผือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แป้งชุบทอดกรอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราเอาเผือกนะคะ แล้วก็มันใส่ไปลงในแป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการชุบแป้งนะคะ ไม่ต้องให้หนามากแล้วก็บางจนเกินไปนะคะ เราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราจะเอาขนมลงไปทอดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าฟองมันจะเยอะนะคะ เริ่มแรก พอทอดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็กลับด้านขนมให้มันสุกทั้งสองด้านเสมอกันนะคะ แล้วก็แยกขนมออกเป็นชิ้นๆนะคะ กลับไปแบบนี้นะคะ พอทอดไปสักพักหนึ่งนะคะ ขนมก็เริ่มสีเปลี่ยน สีจะเริ่มค่อยๆเหลืองขึ้นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นสีที่เราต้องการแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะทอดอีกกระทะหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะทอดใหม่นะคะ เราต้องตักตัวเศษแป้งออกจากตัวน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็ทำการทอดใหม่นะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปทอดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับนะคะ ให้ตัวขนมนะคะ ไม่ติดกันนะคะ แล้วก็กลับให้มันสุกเสมอกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าทอดนะคะ มันจะเป็นสีขาวก่อน พอทอดไปเรื่อยๆ สีมันจะเปลี่ยนจากสีขาวมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองทองขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆและเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอขนมนะคะ ได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ มันสุกแล้วเร่งไฟให้แรงนะคะ เป็นการไล่น้ำมันออกจากตัวขนมนะคะ ขนมจะไม่อมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราเร่งไฟให้แรงแล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ขนมสุกแล้วนะคะ แล้วเราเอาไปใส่จานรอเตรียมคลุกกับตัวผงนะคะ ผงที่ผึ้งใช้ในวันนี้นะคะ มีสองตัวนะคะ นั่นก็คือผงชีสนะคะ กับผงปาปริก้าค่ะ เราจะเอาขนมใส่ลงไปในกล่องแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการคลุกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วจากนั้นตักผงปาปริก้าลงไปใส่แบบนี้นะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็ทำการเขย่านะคะ ให้ผงมันนะคะทั่วทุกชิ้นของตัวมันและก็ตัวเผือกทอดนะคะ เห็นไหมคะว่าตัว ผงนะคะ มันก็จะคลุกทั่วชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันเยอะเกินไปเราก็สะบัดให้มันออกหน่อยก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จัดใส่จานให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนราคาตั้งขายนะคะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณต้นทุนวัตถุดิบของตัวเผือกกับตัวมันด้วยนะคะ เพราะราคามันเปลี่ยนแปลงเกือบทุกวันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเผือกทอดแล้วก็มันฝรั่งทอดกรอบรสชีสกับรสปาปริก้าของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในกันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเผือกนะคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวมันแครอทนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ